ทางจังหวัดยะลานะคะได้มอบกายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการค่ะ ที่ห้องประชุมขุนศิลป์สำนักงานศึกษาธิการภาคเจ็ดตำบลสะเตงอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลานายทวีศักดิ์ทรงอยู่รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจัดหากายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการจำนวน คนพิการ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุดเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้คนพิการได้เข้าถึงสิทธิสวัสดิการสามารถใช้ชีวิตประจำวันในการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมได้อย่างปกติโดยได้สำรวจความต้องการกายอุปกรณ์และเครื่องช่วยความพิการเพื่อค้นหาคนพิการให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างทั่วถึงมากที่สุดซึ่งกายอุปกรณ์และเครื่องช่วยความพิการถือเป็นส่วนหนึ่งสามารถทดแทนสิ่งที่คนพิการขาดหายและทำให้คนพิการสามารถเข้าถึงบริการของรัฐได้อย่างทั่วถึง
ซึ่งข้อมูลนะครับก็พบว่านะครับจากการจดทะเบียนของคนพิการในจังหวัดยะลาครับมีจำนวนถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ คนคิดเป็นร้อยละ สองจุดสามศูนย์ ครับแล้วก็ของจำนวนประชากรจังหวัดยะลาโดยประเภทความพิการครับที่มีมากที่สุดก็คือเป็นความพิการทางการเคลื่อนไหวหรือว่าร่างกายครับจำนวน หกพันหกร้อยยี่สิบสอง คนคิดเป็นร้อยละ สี่สิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง ครับแล้วก็ของจำนวนคนพิการนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีคนพิการนะครับที่เข้าไม่ถึงสิทธิ์และก็สวัสดิการการบริการด้วยครับ